เปลี่ยนขยะให้มีมูลค่า กิจกรรมสร้างแรงจูงใจให้กับประชาชนเห็นความสำคัญของการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี ทั้งนี้ยังสะดวกต่อการจัดเก็บ และยังสามารถลดปัญหาขยะมูลฝอยในชุมชนได้อีกด้วย ลดปริมาณขยะเริ่มได้จากบ้านเรา หากไม่มีการรณรงค์ลดปริมาณขยะ ในตำบลบ้านหม้อก็จะมีขยะเพิ่มขึ้นมากมาย นอกจากอบต.บ้านหม้อจะรณรงค์รับบริจาคขยะรีไซเคิลแล้ว ก็ยังมีกิจกรรมที่เชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันได้แก่ กิจกรรมถุงพลาสติกแลกไข่ และกิจกรรมน้ำมันทอดซ้ำ ไม่ใช้แล้วอย่าเพิ่งทิ้ง ให้นำมาบริจาคกับอบต.บ้านหม้อ สำหรับกิจกรรมถุงพลาสติกแลกไข่ ขอให้ท่านเก็บถุงพลาสติกจำนวน หนึ่ง กิโลกรัม ไม่เป็นถุงที่มีฟอยล์ เก็บได้จำนวน หนึ่ง กิโลกรัมจะนำมาแลกไข่ไก่ได้จำนวน สาม ฟอง ขอสงวนสิทธิ์ให้กับท่านที่อาศัยอยู่ในตำบลบ้านหม้อเท่านั้น สำหรับกิจกรรมน้ำมันเก่าน้ำมันทอดซ้ำไม่ได้ใช้แล้วก็อย่าเพิ่งทิ้ง ให้ท่านเก็บรวบรวมไว้ใส่แกลลอน ใส่ปี๊บ หรือใส่ขวดพลาสติก พอได้จำนวนหนึ่งแล้วก็โทรเข้ามาที่อบต.บ้านหม้อ เรายินดีไปรับถึงหน้าบ้านของท่าน ร่วมมือร่วมใจใส่ใจสิ่งแวดล้อม คนบ้านหม้อทำบุญด้วยขยะ